Unless, of course.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อค่อนข้างจะจับความรู้สึกนิดนึงนะครับ เป็นแนวคิดเรื่องบ้านแห่งเงามืดครับ มาจากข้อเขียนที่เราได้มา ซึ่งมันพรรณนาถึงความรู้สึกของการอยู่ในที่แบบนั้นนะครับ
ค่ะ เป็นข้อความสั้นๆ แต่ว่าสื่อความรู้สึกได้ค่อนข้างจะทรงพลังนะคะ มันพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกเวลาที่บ้านหลังหนึ่งเนี่ย ขาดสิ่งที่ผู้เขียนเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไป
ใช่ครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ บ้านที่ไม่มีกรอบป้องกันทางจิตวิญญาณ ตามมุมมองของผู้เขียนเขานั่นนะครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาลงลึกกันในเรื่องประสบการณ์ แล้วก็ความกลัวต่างๆ ที่ถูกเล่าออกมาอย่างค่อนข้างชัดเจนในเนื้อหานี้ ลองมาทำความเข้าใจความรู้สึกที่ผู้เขียนอยากจะสื่อเกี่ยวกับบ้านแบบนี้กันนะครับ
ค่ะ มาสำรวจแนวคิดนี้กันดู
จุดแรกที่เนื้อหาพูดถึง และผมว่ามันเป็นภาพเปรียบเทียบที่ เออน่าสนใจมากเลย คือการบอกว่าบ้านที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ย มันเหมือนผืนผ้าใบว่างเปล่า
ใช่ค่ะ การเปรียบเทียบนี้มันอืมมันสำคัญนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ว่างเปล่าเฉยๆนะ แต่เป็นความว่างเปล่าที่เหมือนกับเชื้อเชิญ ให้สิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาเติมเต็มได้ง่าย ๆ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันไม่ได้พูดถึงแค่ตัวบ้านที่เป็นตึกนะคะ แต่พูดถึงบรรยากาศหรือสภาวะของบ้านหลังนั้นเลย
อือหือ
คำว่าว่างเปล่าตรงนี้เลยสื่อถึงความเปราะบาง การไม่มีอะไรปกป้อง หรืออาจจะหมายถึงการขาดความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยข้างในใจไปนะคะ
ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่า เนื้อหาไม่ได้บอกชัดๆว่า สิ่งที่มองไม่เห็นนี่มันคืออะไรกันแน่ มันค่อนข้างเปิดกว้าง แต่ความรู้สึกที่สื่อออกมาคือ ภาวะที่เปิดรับแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ มันนำไปสู่ความรู้สึกไม่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ผู้เขียนเขาเน้นเลยว่าพอประการแห่งความดีงามหรือแสงสว่างมันไม่อยู่แล้วเนี่ย บ้านก็เหลือแค่สถานที่ที่ให้คนอาศัย แต่ไม่ใช่สถานที่ที่ให้ความปลอดภัยอีกต่อไป
ความต่างตรงนี้สำคัญมากนะคะ
ครับสำคัญมาก
มันคือการสูญเสียคุณสมบัติพื้นฐานของการเป็นบ้านในความหมายจริง ๆ ไปเลย เหลือแค่ตัวอาคาร การเปรียบเทียบเป็นผืนผ้าใบว่างเปล่าก็เลยเหมือนเป็นการปูพื้นไปสู่ความรู้สึกอื่น ๆ ที่จะตามมาค่ะ มันบอกถึงสภาวะที่แบบไร้การปกป้องไม่มีเกราะอะไรเลย ทั้งทางจิตวิญญาณหรือความรู้สึก
พอไม่มีกรอบแล้วทุกอย่างที่เข้ามาหลังจากเนี้ย มันก็เลยส่งผลกระทบได้โดยตรงแล้วก็แรงขึ้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วพอรากฐานความปลอดภัยมันหายไปแล้วเนี่ย เนื้อหาก็พาเราดำดิ่งลงไปอีกนะครับ ไปสู่แนวคิดที่ว่าบ้านหลังนี้กลายเป็นสนามเด็กเล่นของสิ่งที่มองไม่เห็น
อืม
แค่คำว่าสนามเด็กเล่นนี่ก็ให้ความรู้สึกที่เอ่อทั้งแปลกทั้งน่ากลัวแล้วนะครับ เหมือนพื้นที่ส่วนตัวเราโดนยึดไปแล้ว
ใช่ค่ะคำว่าสนามเด็กเล่นนี่มันมันพลิกความรู้สึกเลยนะคะ ปกติควรจะสนุกสนาน แต่ในบริบทนี้มันกลายเป็นพื้นที่ของเอ่อสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เรา แล้วการเล่นของสิ่งนั้นเนี่ยมันคือการสร้างความกลัวให้คนอยู่
ครับ เนื้อหาให้ตัวอย่างชัดเจนมากเลยนะ ถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นจากที่เคยเงียบๆสงบสงบๆนะครับ กลับกลายเป็นได้ยินเสียงกระซิบเบาๆตอนกลางคืน หรือความมืดที่ไม่ใช่แค่ไม่มีแสงนะ แต่ดูเหมือนมันมีตัวตน มันกลืนกินทุกอย่างได้ แม้แต่ในที่ที่มีแสง
อืม น่ากลัวนะคะ
แล้วที่หนักสุดเลย คือความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา อันนี้มันกัดกินจิตใจได้เยอะเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ปรากฏการณ์พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทางกายนะคะ แต่มันโจมตีไปที่จิตใจเราโดยตรงเลย ลองคิดดูสิคะ ความเงียบที่เคยสงบ กลายเป็นเสียงที่น่ากลัว ความมืดที่คุ้นเคย กลายเป็นภัยคุกคาม แล้วความรู้สึกเป็นส่วนตัวก็หายไป กลายเป็นรู้สึกว่าถูกจับจ้องแทน
อือหือ
มันคือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่ควรจะปลอดภัยที่สุด ให้กลายเป็นสิ่งที่แปลกแยก น่ากลัว แล้วก็คุกคามตลอดเวลาเลยค่ะ
แล้วการที่เนื้อหาใช้คำว่าสิ่งที่มองไม่เห็น มันยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีกนะครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่ากำลังเจออะไรอยู่
ใช่ค่ะ
มันไม่มีรูปร่างให้สู้ด้วย มีแต่ความรู้สึกที่คุกคามเข้ามา มันสร้างความหวาดระแวง ความเครียดสะสมไปเรื่อย
ถูกต้องเลยค่ะ ความไม่แน่นอนว่าภัยคืออะไรเนี่ยแหละค่ะที่บั่นทอนจิตใจมาก ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ขึ้น มันคือการสูญเสียความสามารถในการควบคุมสภาพแวดล้อมของตัวเองไปเลย
ๆ ครับ บ้านที่ควรจะเป็นพื้นที่ของเราแท้
ใช่ค่ะ กลับกลายเป็นพื้นที่ที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย แถมยังถูกคุกคามจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่เข้าใจอีก มันสร้างความรู้สึกไร้อำนาจมากๆเลยนะคะ
ๆ การที่พื้นที่ส่วนตัวที่สุดกลายเป็นแหล่งเพาะความกลัวแบบนี้ มันก็เลยส่งผลกระทบต่อเนื่องไปอีก แม้แต่ตอนที่เราควรจะได้พักจริง ๆ คือตอนนอนหลับ เนื้อหาก็บอกว่าไม่ปลอดภัยอีกแล้ว
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันแสดงว่าการคุกคามนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตอนเราตื่นรู้ตัวนะ แต่ยังตามไปรบกวนแม้กระทั่งตอนหลับ ซึ่งมันควรจะเป็นเวลาที่เราได้ฟื้นฟูได้หนีจากโลกภายนอกแท้
เนื้อหาบรรยายไว้ชัดเจนเลยครับว่า ทุกครั้งที่ดวงตาของคุณปิดลง ความฝันร้ายก็เข้ามาครอบงำแล้วก็ขยายความต่อว่า ไม่ใช่มันไม่ใช่ความฝันร้ายธรรมดา แต่มันคือการเข้าไปอยู่ในโลกที่ไร้ทางออก โลกที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว
ๆ โห
การใช้คำว่า โลกที่ไร้ทางออกนี่ มันสื่อถึงความสิ้นหวังมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนติดอยู่ในฝันร้ายนั้นจริง ๆ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ฝันเห็นเรื่องน่ากลัว แต่มันคือประสบการณ์ของการติดอยู่ในสภาวะนั้น และที่สำคัญคือ ผลกระทบมันไม่ได้จบตอนเราตื่นนะคะ เนื้อหาบอกว่าเมื่อคุณตื่นขึ้นมา ความกลัวนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันกลับยังคงอยู่กับคุณ ราวกับว่ามันเป็นของจริง
อือหื จุดนี้คือหัวใจสำคัญเลย
ใช่ค่ะ มันคือการที่เส้นแบ่งระหว่างความฝันกับความจริงมันเริ่มพร่าเลือนลงไก
หมายความว่าความรู้สึกกลัวหรือประสบการณ์ในฝันเนี่ยมันไม่ได้หายไปเมื่อตื่น แต่ยังส่งผลต่อจิตใจความรู้สึกในโลกจริงต่อไป เหมือนฝันร้ายมันรั่วออกมาในชีวิตจริงเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรืออาจจะมองว่าประสบการณ์ในบ้านหลังนั้นมันรุนแรง มันกัดกินจิตใจมาก จนมันแทรกซึมเข้าไปในทุกระดับของจิตใจเลย ทั้งตอนตื่นตอนหลับ
ครับ
ความกลัวที่ควรจะอยู่ในฝัน มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความจริงที่ต้องเจอตอนลืมตาตื่น อันนี้บ่งบอกถึงการถูกรุกล้ามทางจิตใจหรือจิตวิญญาณที่ลึกมากๆเลยนะคะ มันกระทบแกนกลางของความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยไปเลย
ซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่าไม่มีที่ให้หนีจริง ๆ นะครับ ขนาดหลับตายังหนีไม่พ้น และพอตื่นมาก็ยังต้องเจอกับบรรยากาศเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ที่รออยู่ มันเป็นวงจรที่น่ากลัวมาก
ค่ะ นี่ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะว่า ในสภาวะแบบนี้เนี่ย ขอบเขตระหว่างการรับรู้ข้างใน อย่างความฝัน ความรู้สึก กับความเป็นจริงข้างนอกมันเลือนรางไปแค่ไหนกัน การที่ความกลัวจากฝันตามติดมาสู่โลกจริง มันกัดกร่อนสภาพจิตใจไปได้ลึกขนาดไหน
ครับ เนื้อหานี้ชี้ให้เห็นผลกระทบที่มันทำลายล้างมากของการอยู่ในที่ที่ขาดความรู้สึกปลอดภัยโดยสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ
และด้วยสภาวะที่ถูกคุกคามต่อเนื่อง ทั้งตื่นทั้งหลับหาที่พักใจไม่ได้เลยเนี่ย เนื้อหาก็นำไปสู่การเปรียบเทียบสุดท้าย ที่ผมคิดว่ามันสรุปภาพรวมของความรู้สึกโดดเดี่ยว สิ้นหวังได้ชัดที่สุดเลย
การเปรียบเทียบสุดท้ายนั้นคืออะไรคะ
เนื้อหาบอกว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นในบ้านที่ไร้ซึ่งการปกป้องนั้น เปรียบได้กับการอยู่ตัวคนเดียวในท่ามกลางสมรภูมิที่ไร้ซึ่งเครื่องป้องกัน
โอ้โห
ภาพนี้มันชัดมากเลยนะครับ สนามรบปกติก็อันตรายอยู่แล้ว แต่นี่คืออยู่คนเดียว แล้วยังไม่มีอะไรป้องกันตัวอีก
เป็นการเปรียบเทียบที่สะท้อนแก่นของความกลัว ความเปราะบางที่เนื้อหาพยายามสื่อมาตลอดเลยค่ะคำว่าสมรภูมิมันบอกถึงการต่อสู้ การเจอภัยอันตราย แต่การที่ต้องอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ไร้ซึ่งเครื่องป้องกันเนี่ย มันเน้นย้ำถึงความโดดเดี่ยว ไร้ทางสู้ แล้วก็ความสิ้นหวังแบบสุดๆเลยนะคะ
และที่สำคัญคือ สมรภูมินี้มันไม่ใช่ที่ไหนไกลมันคือในบ้านของตัวเอง
ใช่ค่ะ
พื้นที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุด กลับกลายเป็นสมรภูมิที่เราอ่อนแอที่สุด เนื้อหายังตอกย้ำอีกว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดในบ้านหลังนี้ก็ตาม คุณก็ไม่อาจหนีพ้นความหวาดกลัวนี้ไปได้เลย
อือหือ
มันคือความรู้สึกที่ถูกต้อนจนมุมจริง ๆ ครับ
ถูกต้องค่ะ การที่ภัยคุกคามมันอยู่ข้างในขอบเขตบ้าน แล้วเราต้องเผชิญหน้ากับมันคนเดียว โดยไม่มีเครื่องป้องกัน นี่คือองค์ประกอบที่ทำให้ความกลัวนี้มันรุนแรง แล้วก็กัดกินจิตใจมากที่สุด มันไม่ใช่แค่กลัวสิ่งแปลกปลอมจากข้างนอกนะคะ แต่เป็นความรู้สึกว่าพื้นที่ที่เราเป็นเจ้าของ มันหักหลังเรา มันกลายเป็นแหล่งกำเนิดภัยซะเอง
ครับ
สิ่งนี้ตอกย้ำสภาวะของความเปราะบางอย่างถึงที่สุด การไม่มีอำนาจควบคุมหรือป้องกันตัวเองในพื้นที่ของตัวเองเลย
พอเราไล่เรียงภาพที่เนื้อหาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ผืนผ้าใบว่างเปล่าที่เปิดรับ กลายเป็นสนามเด็กเล่นของสิ่งที่มองไม่เห็นที่คุกคาม ส่งผลให้การพักผ่อนถูกหลอกหลอน จนไม่มีที่หนี และสุดท้ายคือความรู้สึกเหมือนอยู่ในสมรภูมิที่ไร้เครื่องป้องกันเพียงลำพัง
ค่ะ
มันเห็นภาพของความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่ค่อยๆ เข้มข้นขึ้นจนถึงขีดสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นการเดินทางทางอารมณ์ที่ดำดิ่งลงไปเรื่อยๆ จากความเปราะบางไปสู่ความหวาดผวา จากหวาดผวาไปสู่ความสิ้นหวัง แล้วก็จากสิ้นหวังไปสู่ความโดดเดี่ยว ในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น ควบคุมไม่ได้
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าจะลองสรุปแก่นของความรู้สึกที่เราสำรวจกันมาจากเนื้อหาชิ้นนี้ ก็คงจะเป็นภาพของความไม่มั่นคงปลอดภัยอย่างที่สุดนะครับ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ควรจะส่วนตัวและปลอดภัยที่สุดสำหรับคนคนหนึ่ง
อือหือ
มันคือการสูญเสียความรู้สึกเป็นเจ้าของควบคุมพื้นที่ตัวเองไปเลย และถูกแทนที่ด้วยความกลัว ความหวาดระแวง ความโดดเดี่ยว
สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นข้อคิดสำคัญจากเนื้อหาชิ้นนี้ก็คือ มันฉายภาพให้เห็นอย่างมีพลังมากนะคะว่า การไม่มีอยู่ของสิ่งที่คนคนหนึ่งรับรู้ว่าเป็นการคุ้มครอง ซึ่งในที่นี้ผู้เขียนใช้คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือประการแห่งความดีงาม แต่เราอาจจะตีความกว้างกว่านั้นก็ได้นะคะ ว่าเป็นความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยทางใจแบบใดแบบหนึ่ง
ครับ
การไม่มีสิ่งนี้อยู่เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนการรับรู้ต่อความเป็นจริงและความปลอดภัยในบ้านของคนนั้นไปได้เลย
หมายความว่าความรู้สึกปลอดภัยในบ้าน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่กำแพงแข็งแรง หรือประตูล็อกแน่นหนาเท่านั้นเหรอครับ
ค่ะ
แต่มันยังผูกพันกับปัจจัยที่จับต้องไม่ได้อย่างความเชื่อ ความรู้สึก หรือบรรยากาศทางจิตวิญญาณหรือจิตใจด้วย
เนื้อหาชิ้นนี้ชี้ไปทางนั้นเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าสำหรับผู้เขียนหรือสำหรับประสบการณ์ที่เขากำลังถ่ายทอดเนี่ย องค์ประกอบที่มองไม่เห็นเหล่านี้มันสำคัญมากๆต่อความรู้สึกปลอดภัย พอสิ่งเหล่านี้มันหายไป โครงสร้างทางกายภาพที่แข็งแรงก็อาจจะไม่พอที่จะให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยที่แท้จริงได้
ครับ
มันกลายเป็นแค่สถานที่อาศัย ไม่ใช่บ้านในความหมายที่สมบูรณ์
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดต่อยอดจริง ๆ ครับ มันทำให้เราอาจจะต้องหันกลับมามองพื้นที่ของเราเอง แล้วตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่เรามองว่าเป็นการปกป้อง หรือคุ้มครองบ้านของเรากันแน่ มันเป็นแค่ของทางกายภาพ หรือมีมิติทางความรู้สึก ความเชื่อ บรรยากาศเข้ามาเกี่ยวด้วย
และคำถามที่ตามมาก็คือ ความรู้สึกปลอดภัยที่เรามีต่อบ้านเนี่ย มันเชื่อมโยงกับความเชื่อส่วนตัว หรือความรู้สึกทางใจมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับความมั่นคงปลอดภัยทางกายภาพที่เรามองเห็นจับต้องได้
อือหือ
เนื้อหานี้แม้จะพูดถึงประสบการณ์ที่ดูสุดขั้วนะคะ แต่ก็กระตุ้นให้เราสำรวจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างพื้นที่ทางกายภาพ กับพื้นที่ทางจิตใจของเราเองได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจ น่าจะนำไปคบคิดต่อได้เยอะเลยครับ สำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องบ้านแห่งเงามืด จากเนื้อหาที่เราได้รับมา ก็ได้พาเราสำรวจมิติของความกลัว ความเปราะบาง และความไม่ปลอดภัยในพื้นที่ส่วนตัวได้อย่างเข้มข้นทีเดียว ขอบคุณสำหรับการพูดคุยในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ